กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกลับสบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อบ่าวพังลาผังไทยและก็ต่างประเทศนอกพกพอกับส่องสานีป,ป่าเมื่อนี้เมื่อนี้ก็สแสเปกหูแปลกตาเน่จังหวัดบ,บริษัเขาป่าเขาดงเด้อท่านผู้ชมเอ้ยมาสวรรค์มามาสวรรค์มาแห่มาเห็ดแขานำท่านผู้ชมแว้เขวมันห่างมันเจิงเนะฮาก็ะจากดัดฟันสะนีเกลเลยสิลองดัดลองเบิกนะแต่บอ้หูหสเป็นอะไร เมื่อนี้เราก็เลยพาพาผี่พานองมาเบิง่งสวรรค์ไอเตกสนี่กับบุคเคยเข่าวจัากเถื่ออันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเดอท่านาผู้ชมไว้มาเบิง่งมาชมน้ำกันอันนี้เขาเจ้าเอิญสวรรค์ไอเตกคือหา้างแบบว่าซัสบสินค้าเนาะสินค้าใหญ่ที่สุดในสวรรค์เขตแต่ว่าสนี้กับบุคเคยเขามาจัากเถื่อแต่ว่าเคยผ่านมากระนองหนักก็เคยผ่านเมื่อนี้ มาเห็ดแขวเขาก็เลยสิเขามาเลยเนาะเ <c oughs> ขามาเบ่งมาส้มมาเบ่งบรรยากาศว่าเป็นใดนๆทางในเคยแต่ขี่รถผ่านตลอดเลยเาะผเคยเข้ามาจลกเถื่อนี่คนก็คือผมมีหลายนะค่ะคุผ้ชม อันนี้สิเป็นทางเขา่าทางเข่าของเพื่อนอันนี้ศูนย์การค้าสวรรค์ไอเต็กมอนี่ยเปรอะ ตอนนี่ฮะก็สิย่างกลับไปเลยท่านผู้ชมไปเบิ่งไปส้ม้อมๆกันนะว่า,วามีอียงเนี่ยคองสือคองขายเพิ่อนอเมื่อเนี่ยบรรยากาศกันแดดแดดทำสบายเมื <c oughs> ม่อเนี่ยบริบาาเหตุเนาะพหท่านผู้ชมมาเปิดหูเปิดตาในเมืองแคงซอนัชเชต กํลังย่างครับพี่ช่องอันนี้จะเป็นด้านหน้าเป็นด้านหน้าโอ้ สิเป็นดันนาข้ากระสี้าวอย่างเข้าไปเลยอ๋อนี่เข้ามาทางด้านใน สิเป็นด้านในอันนี้สั้นสั้นหลุ่มสูตรนะท่านผู้ชมสั้นหลุ่มสั้นหนึ่งนี่แต่เสื้อผ้าตัวงามๆอันนี้สิเป็นด้านประห่ม ปผะหอมผะสิโตอ้าวผะหอมเขาจะขายแบบนี้เลยวะผ้าเนียมเนียมเลยท่านผู้ชมอันนี้เท่าไหรเนี่ยร้อยพันหมืน่นสองเศษป่ายราคาสองร้อยกว่าบาทเอ่อเขามาดัานในกับบุเคยเขามาจากเจอ คือเงียบแต่นอะเงียบแหงนะค่ะผู้ชมอันนี้กระสิเป็นด้านอ๋อด้านแว <c oughs> ป้าต่อไปคุณผู้ชมมา,มาพ่อแก้วนะ้าขาสิซื้อเมื่อหอยายม่ใหญ่จืดเนื้อจักอันหนัง เมื่อผ่าเพื่อนมาเพื่อนสม,มากบ่อนอเนาะอันนี้สี่สิบเอ็ดพันกีบน่ามิอันงามๆค่ะคุณผู้ชมเอาเมื่อใส่น้ำประหน,นะเนาะเย็กได้ดิ anh này kẹo Kẹo nạp mình sẽ ăn Cái này sẽ ăn ไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆท่านผู้ชมยังบริสุทธิ์ยังดอกหากระสือตัวตุ๊กนาบ ไปบึงไปชม <c oughs> <c oughs> อันจะเป็นดานพรมดานชบบูดานคินมทาผิวสบู่ คนก็นบุกอยมีมีแต่สน่นี่แล้วมาหล่ให้หอยท่านผู้ชมไปคนขาาจักก็อยู่ตลาดไม่ได้คอยเข้ามาอันนี้จะเป็นด้านขนม บ่นใจเงินคือจะอยู่ประมาณด้านพุ่พนท่านผู้ชมสนีเอาเอาเวนแล้วก,ก,ะกะักระจิสู้กับกวดหน้าเมือเม่าฝาเมียเจื่นเอาสองอัน <c oughs> <c oughs> แปลงสิฟัน จะเป็นด้านจ่ายเงินเนาะทำการอะไรบอสแนนเด้อดไอจะเป็นด้านจ่ายเงินแล้วก็ด้านออกไปทางนี้นี่ออกไปทางนี้ไอซิบอลเด็กน้อยเล่น เกือก็ได้สมนีท่านผู้ชมมีกระดาษเช็ดสูดแล้วก็มีกระตุกน้ำแล้วก็มีแวนมีกระปุกเมื่อใส่ผลไม้เพื่อนเป็นเงินกับสองแสนสองแสนกับประมาณสองร้อยบาทท่านผู้ชมบราได้ซื้ออะไรสองแสนกับสี่ร้อยบาทนะท่านผู้ชมของหนึ่งเดียวหนึ่งสี่ร้อยบาทโอ้อันนี้สงสัยสิเป็นดดานทางออกเนาะ เอาภาีออกไปดานนี้เลยรอเค้นกัมมี่มด่านเทิงข้างบริข้นไปเนะาะพอบันไดเลื่อนเขาจะคือบริขินเปิดข้าก็เรื่องบริข้น เขาเขาเมื่อยอย่างกันไปเขาอยู่แต่สัลลูมฮ่าตู้งามแท้ต้อยอยากได้นี่ท่านผู้ชมตู้งามงามเบิ่งคือสีแพงแต่นหนคะออกมาไปทีเดียร้อย นี่เฮาออกมาเป็นด่านหนาแล้วท่านผู้ชมบันีนึเขาก็นสิได้กับบันีึเขาก็นสิกับแล้วคลิปนี้ก็นสิคอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนี่ไปเด้อท่านผู้ชมกำลงังหยางออกไปหาหลดจาก้างนอกไปแหละท่านผู้ชมอะไรจะเป็นถนนใหญ่ทางเมือง